และใครเป็นคนทำไว้ให้ในถ้ำ
ก็ต้องบอกว่าพญานาคนะ ก็ต้องบอกว่าพญานาคเป็นของทิพย์
ครับ
เป็นของทิพย์แล้วถามว่า
แล้วเขาเอามาให้เพื่ออะไรอะครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพญานาคอยู่คู่กับพุทธศาสนามา
ครับ
ยาวนานแล้วต้องบอกจริงๆอ่ะอาจารย์
อือฮึ
คือถามว่ารับดูดวงอะไรส่วนตัวอื่นๆไหมไม่ได้รับ
อือฮึ
แต่อย่างที่บอกคือปัจจัยต่างๆอะไรเนี่ยของลูกศิษย์ลูกหาหรือการบูชาของมงคลเนี่ยอาจารย์สร้างถาวรวัตถุของพุทธศาสนาอาจารย์ก็เลยเชื่อว่าหนึ่งในนั้นก็คือท่านพิจารณาแล้วหรือเห็นแล้วว่าเราทำและเราก็เขาเรียกว่าอะไรคะอาจารย์เชื่อในเรื่องพุทธศาสนาว่าทุกคนเกิดมาหลายภพหลายชาติ
ครับ อืม ครับ
นะคะก็คงมีอดีตกันกับตรงนี้คือหนึ่งก็ต้องเป็นของเก่าของเก่าของที่ทำมาแล้วชาตินี้คุณทำอะไรบ้างล่ะ
อือฮึ ครับ
คุณทำให้พุทธศาสนาไหมทำนู่นทำนี่ไหม
อือฮึ
อ่ะทำเขาก็มาให้แต่เราไม่ได้เลือกนะว่าอะไรยังไงคือก็อยู่ที่ท่านประธานถามว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นหมอดูที่เราสัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้มีอะไรพวกนี้มาไหมไม่มี
ครับ อืม
ไม่มีมาแต่ถามว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาจากมันเริ่มมาจากอะไรเริ่มมาจากการนั่งสมาธิ ก็ต้องบอกว่าเท้าความไปตั้งแต่สมัยที่อาจารย์ตอนแรกไม่รู้จักเลยไม่รู้จักพระธาตุ
ครับ
ไม่รู้จักเลยพระบรมธาตุคืออะไรนะคะ
อือฮึ
แบบเนี้ย
แล้วไปลงถ้ำไปกันกี่คนนะครับ
โอ 6-7 คน
แล้วได้ทุกคนไหม
ทุกคนเนี่ยคือเขามีทั้งพรานบ้างมีทั้งลูกหาบ้างมีทั้งอะไรบ้างหรือครอบครัวอาจารย์เนี่ยก็ไปกันแต่ว่าคือในนามอาจารย์ แล้วเวลาบวงสรวงหรืออะไรเนี่ยก็ในนามของอาจารย์ในการทำพิธี
ไปที่ไหนอะ
ก็ต้องบอกภาคอีสานของเรา
เรามักจะได้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นทองเหลืองใช่ไหม ทำไมพญานาคไม่เอาทองให้เลย
เป็นโลหะ ทองแท้มีแล้วอาจารย์เคยได้ที่เป็นแบบทับทิมแท้ก็มี รู้ได้ไงอาจารย์ทับทิมแท้อาจารย์มีเครื่องตรวจเพชร
อ่าฮะ
เวลามาปุ๊บฉันอัญมณีฉันเก่งนี่ฉันรู้มาเอ๊ะหน้าเหมือนทับทิมเอ๊ะเหมือนนี่เหมือนนะ
อืม
ฉันว่าเหมือนนะ
ครับ
ก็ขอมา
ขออนุญาตครับอือฮึ
ขอมาแล้วก็หยิบมาตรวจ มันก็ขึ้น
หรอ
จริง
แล้วอย่างเงี้ย
มีเป็นอัญมณีแท้มี
แบบอย่างเงี้ยมาอย่างนี้เลยเนี่ย <coughs> อันนี้นี่ก็ได้มาจากในถ้ำ
ในถ้ำอันนี้ในถ้ำ
คุณผู้ชมดูนะครับ
และอย่างที่บอก
นี่คืออะไรไปตรวจไหมฮะ
ยังไม่ตรวจแต่อาจารย์ว่าน่าจะเป็นโลหะชนิดหนึ่งแต่ไม่ได้ไปตรวจนะเพราะว่าถ้าไปตรวจ
ทองเหลืองไหม
ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบต้องไม่ทราบก็ต้องบอกไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้ตรวจแต่ที่สำคัญเนี่ยค่ะอย่างรูปอย่างเงี้ย ใครจะไปทำถ้าทำอย่างเงี้ยตามท้องตลาดมันต้องมีเยอะแล้ว
อืม
แต่บอกเลยว่าอันนี้คือรูปของอาจารย์รูปของอาจารย์ตั้งแต่สมัยที่ออกหนังสือปี 54
แล้ว
ครับ
ปี 54
ทำไมถึงเป็นเหมือนแบบ อยู่ในยุคของ
อียิปต์
ก็อาจารย์เปิดตัวรัตนมณีอียิปต์มนตราถ้าใครไป
อียิปต์อะ
search ดูจะทราบคืออาจารย์เนี่ยเปิดตัวด้วยศาสตร์อัญมณีพยากรณ์และเป็นอียิปต์ใช้ศาสตร์ทำนายดวงแบบเนี้ยคือเปิดตัวแบบอียิปต์และอาจารย์ก็จะมีถ่ายรูปมีอะไรสตูอะไรของอาจารย์ว่าไปเป็นโปหนังสือแล้วก็เขาก็มายืนยันไงว่าฉันมาให้เธอนะ
อืม ครับ ครับ อ่าฮะ อ๋อ ครับ
ถ้ามาเป็นรูปอื่นก็ไม่ใช่ฉันและอะไรเงี้ย
คือถ้าดูอ่ะ มันเป็นเหมือนบล็อกเลยนะ
แต่มีอันเดียวอะ
ปั๊มลงไปอ่ะตุ้งลงไปเลยนะ
ใช่ใช่แต่มีอันเดียวอะแล้วไม่มีเหมือนไม่มีซ้ำอะ คนอื่นอาจจะได้รูปทรงอื่นอะไรอื่นก็ว่าไปแต่ของอาจารย์ได้เป็นรูปของอาจารย์อาจารย์จบกับตรงนี้เลยอย่างเงี้ยมีอยู่ในรูปสตูของอาจารย์หมดเลยที่อาจารย์ไปถ่าย
ครับ อือหือ
แต่อาจารย์ไม่ได้ทำนะก็คือมีมาอย่างนี้แล้วก็อย่างที่บอกคือลูกศิษย์ลูกหาคนในเฟซในไลน์เวลามีอะไรอย่างนี้มาอาจารย์โพสต์ก่อนเลย
ครับ ครับ
โพสต์ให้ดู
อันนี้ก็คือได้จากในถ้ำเหมือนกัน
อันนี้ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นพระปัจเจกที่ให้บูชาแบบนั้น
อืม อันนี้คือของที่อาจารย์ได้มาคราวนี้มีเรื่องของการดู
ใช่ ใช่
ที่เรียกว่า
เลขวิญญาณไคโร
ไคโล
ไคโร
วิญญาณ
เลขวิญญาณไคโล
ไคโร
บอกเลขไป
น่ากลัวไหมน่ากลัวไหมเนี่ยอันเนี้ย
Chironumerology ไม่ถามว่าน่ากลัวไหมมันน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าเราถอดออกมาแล้วเลขเราแบบ
พิฆาต
มีจุดข้อด้อยอะไรที่เรารู้เราไม่โดนใจเราอะ
อือฮึ
คือคนเรามนุษย์มีอย่างเดียวอะถ้าทายอะไรแล้วไม่โดนใจมันขัดใจอะมันก็จะไม่ชอบ
จะค้านเลย
ครับเคยดูอัญมณีอย่างหนึ่งแล้วพอมาดูไคโลแล้ว คนละเรื่องเลยไหม
มัน
หรือว่ามันต้องไปด้วยกัน
ไม่มีไอ้เคสนี้มีเกิดกับแฝดคู่แฝดมาดู
อ่า
มันก็ต้องห่างกันแค่นาทีวินาทีถูกไหมฮะวันเดือนปีเดียวกัน
อือฮึ ครับ
การเราดูอย่างเงี้ยเลขมันต้องตรงกันอยู่แล้วเพราะมันเกิดวันเดือนปีเดียวกันถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
แต่อาจารย์อันนี้เรื่องนึงถูกไหมฮะชะตาดวงคุณเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นพื้นฐาน
ครับ อืม
โอเคเชื่อได้อยู่แล้วแต่การหยิบอัญมณีมันจะชี้ลงไปอีกชัดเจนไปอีกว่า
อืม ลึกกว่า
จริงๆอ่ะคุณยังไงกันแน่
อ๋อ
ก็มีอยู่คู่หนึ่งพี่สาวน้องสาวมาดูเลขก็เหมือนกันอยู่แล้วถอดมาปุ๊บแต่อาจารย์บอกว่าอันนี้ดูเป็นพื้นฐานว่าคุณประมาณนี้คุณหยิบหินดีกว่าคุณอยากรู้อะไรหยิบสรุปแล้วว่าพี่หรือน้องเนี่ยมีคู่มีครอบครัวมีนู่นมีนี่มีทุกอย่าง
ครับ ครับ อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยส่วนอีกคนนึงไม่มีอะไรเลย
ครับ อ่าฮะ
อ่ะ อย่างเงี้ยอัญมณีมันจะเป็นตัวคัดสรรหรือแบ่งเลยว่า
เจาะลึกเข้าไปอีก
อ๋อ ครับ
ไปดู detail เนาะ
ครับ
ใช่เป็นแฝดแต่ดวงก็ไม่เหมือนกันเพราะ
อ่ะ
และเลขเนี้ยครับ
มันคนละคน
ไคโลคือตัวเลขทั้งหมด
ใช่ใช่อ่ะเขียนใครอยากดูวันเดือนปีเกิด
อ่ะอันนี้คือเป็น เบอร์ของบอสเราไม่ใช่เป็นวันเดือนปีเกิด
อ่ะโอเค ถอดรหัสออกมานะคะก็เป็นอันนี้
ครับ
นะคะ
2 บวก 3เป็น5
อันนี้เป็นเลขตัวเองนะคะแบบนี้ถอดออกมาเป็น 5/8 เลขข้างหน้าคือเขาเรียก
ครับ
personal number
อืม
เป็นเลขตัวเองฉันเป็นคนอะไรยังไงก็ว่าไป
ครับ อืม
เป็นฉันเองนะคะอันนี้
อืม อืม
ดูอย่างนี้จะผิดอยู่อย่างเดียวคือ คนให้วันเดือนปีเกิดมาผิดบางคนจำแบบ
จำวันเดือนปีเกิดไม่ได้
ผิดเล็กๆน้อยๆอันนั้นก็คือดูผิดเลยนะ
ครับ
ดูผิดไปเลยนะ
อืม
ก็ต้องบอกว่าอ่ะประมาณว่าถูกไว้ก่อนเลข5หมายถึง ความร่ำรวย
อืม
ความร่ำรวยทำอะไรว่องไวคนเนี้ยถ้าถามว่าในพื้นดวงชะตาเนี่ยหนูมีดวงรวยแม่จานบอกวันเดือนปีเกิดมา
อ่า
อันนี้บอกเลยว่ามีดวงรวยมากกว่า 50%
อ๋อ
อันนี้ดวงก่อนนะเอาดวงก่อนนะคนนี้นะ
ครับ ครับอืม
มากกว่าเลข5เนี่ยเป็นได้ทั้งว่าบางทีเกิดมาในครอบครัวที่ ไม่ค่อยโอเคหมายความว่าฐานะไม่ค่อยดีแต่มาสร้างเนื้อสร้างตัวเอาทีหลังได้รวยได้
อืม อืม อืม
หรือบางคนเกิดมา5ข้ามเลข5มาปุ๊บเกิดมาบนกองเงินกองทอง
ครับ
ได้เลยอันนี้พวกนี้ถอดดูได้เลยนะคะ
อือฮึ
นะเป็นได้ทั้งสองอย่างและทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ตามเนี่ยการันตีได้อย่างหนึ่งว่าคนที่มีเลขนี้ยังไงอะต่อให้วันที่หมดตัวเลยอะก็ไม่อดตาย
อืม
มันจะเป็นเลขของมันอยู่
ครับ
ต่อให้ไม่มีเงินเลยอะวันนี้ไม่มีเลยไม่เหมือนล้มละลายเพราะดวงนี้เขาเป็นดวงที่รวยสุดได้ล้มละลายได้
อ่าฮะ
มันเป็นข้อดีและข้อเสียของมันในดวง
ครับ
นะคะก็เป็นตรงนี้ส่วนเลข 8เลข8นี่คือเขาเรียกว่าเป็นเลข
อืม
soul number soul number นี่ก็คือเขาเรียกว่าเลขวิญญาณไอ้ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวที่มามีอิทธิพลกับเลขข้างหน้า
อืม
คือฉันเป็นคนยังไงว่าไปเลข5นี้ก็เป็นคนที่คิดไวทำไวบางทีเราพูดไม่จบประโยค
ไปแล้ว
เขาจะตัดสินเลยก็คือเลขเนี่ยจะโดนอาจารย์เบรกเสมอว่าอย่าเพิ่งตัดสินเดี๋ยวฟังให้จบประโยคก่อนเลขแล้วก็เลข8ข้างหลังเนี่ยนะคะ soul number จะเป็นอิทธิพลมามีอิทธิพลกับเลขข้างหน้า
อืม
เลข8หมายถึงการเดินทางตลอดชีวิต
ครับ
เป็นคนที่อย่าอยู่นิ่งกับที่ต้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆบ้านไม่ค่อยอยู่
อ่า
นะคะจะ ออกเช้าไม่รู้แกเป็นไรเช้าแกออกไปแล้วกว่าจะกลับบ้านไม่รู้มันตกลงมันเลยเที่ยงคืนหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่า
เดี๋ยวนะไม่ใช่สิ่งที่เขาควรจะทำแต่ด้วย
มันโดนบังคับ
ชีวิตเขาเป็นแบบนี้ชีวิตคือต้องออกจากบ้านตลอดเวลา
ใช่เพราะเลข5เนี่ยไม่ได้เป็นคนช่างออก
อืม
แต่เลข8เนี่ยมันบังคับว่าฉันต้องออก
ให้ห้าต้องออก
ให้5 ต้องออกเพราะฉะนั้นแอร์สจ๊วตนักบินหรือใครที่ต้องเดินทางหรือทำงานต่างประเทศต้อง
อืม
ส่วนใหญ่จะตกนี้
มีเลขนี้
ส่วนมากจะมี
ต้องมี
อืม
แล้วจะรุ่งถูกไหมจะต้องทำงานพวกนี้ได้
แล้วถ้าไม่มีล่ะฮะแล้วต้องเดินทาง
ไม่มีก็ทำได้ประมาณหนึ่ง
อ่ะแล้วทำงานอย่างอื่นล่ะทำงานแบบเดินทางก็ได้
ก็ทำดีก็ดวงนี้ก็คือจะรวยดวงนี้นะรวยมันมีข้อกำหนดมันรวยด้วยการเดินทางรวยด้วย import export
ครับ
รวยด้วยการนำเข้าส่งออกรวยด้วยการต่างประเทศหรือทำงานเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน
อืม ครับจะเหมาะ
แล้วก็กับคนแปลกหน้ายิ่งดี
อือฮึ
แล้วจุดตายของมันคือเลข8เนี่ยให้ระวังเรื่องการโดนหักหลังจากคนที่ไว้ใจที่สุด
อืม
บางทีเป็นถึงขั้นพ่อแม่พี่น้อง อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีสิทธิ์โดนรุมได้
อืม ครับ
เราจะรู้สึกว่าเราโดน เอ๊ะทำไมทำดีไปแล้วไม่ได้ดีทำดีไปแล้วทำไม เขาถึงแบบ มันอะไรเราอะแล้วมันจะเฮิร์ตมาก
อ่าฮะ ครับ
แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราคบกับใครอะไรไงก็พยายาม
มันเป็นพื้นฐานที่เขาต้องโดนเหรอ
ไม่ต้องเปิดเผยเยอะ ใช่ในดวงตลอดไป
โดนมาแล้วหรือว่ายังไม่โดน มันจะต้องมี
ตลอดไปเลย จบปีนี้ไปปีไหนก็จะ โอ้เรื่องก็ซ้ำอ่ะเหมือนดูหนังซ้ำเคสเนี่ยต้องบอกเลยว่าไว้ใจใครมากไม่ได้แต่ถ้าคบเนี่ยให้คบคนนอกคบคนที่ไม่ต้องรู้จักอะไรมากรู้หน้าตารู้ชื่ออะไรพอละทำงานที่ไหนพอแค่นั้นไม่ต้องมันยิ่งถ้ายิ่งสนิทมาก
ไม่ต้องไปอยู่ใน ข้างใน
คบแบบมีระยะ
ถูก
อืม
ถ้าไม่อยากเสียคนนั้นไปนะให้คบมีระยะ
อืม
ถ้าอยากเสียให้คบลึกๆเลยคบลึกๆแล้วเดี๋ยวก็ได้เลิกกัน
อืม อืมเราคงต้องไม่รู้จักกันมาก
คนนี้เขาชื่ออะไรเหรอ คนนี้เขาชื่ออะไรเหรอเอาลงมาลง
ไม่ยังไม่บอกยังไม่บอก
นะคะแบบนี้มีอะไรอยากถามอีกไหม
ไม่เขาชื่ออะไร ไม่ผมไม่ได้รู้จัก
แล้ว ก็ดวงนี้ให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ
ไม่รู้จักเลย ครับ
เหมือนจะเป็น คือไม่เชิงว่าประมาทก็ทำอะไรเร็วอะเนาะมันก็ต้องมีบ้างเจ็บเล็กเจ็บน้อย
อืม
นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องปวดหลังปวดข้อปวดกระดูก
ครับ
จะมีปัญหาประจำบางคนเป็นตั้งแต่เด็กๆอ่ะเป็นตั้งแต่ประถมก็เป็นบางคนนะปวดขาปวดไปเรื่อยอ่ะ
อ่า
แก้
ไม่รู้
ครับ
ได้ไหม
ปวดอะไรไม่ได้
เอาเนี่ย
จิ้ม
ไม่ได้
ก็ต้องลองดูยังไม่เคย
เอาหรอ
อ่าฮะ
<laughs> นะคะคือเรื่องปวดกระดูกจะเป็นประจำ
ครับ อ่าฮะ อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
พยักหน้า
ใช่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มากกว่า
80
60-70มากกว่า 80%
มากกว่า 80%
คะ
การงาน
การงานเนี่ยถ้าเป็นคนไม่ถ้าทำงานถูกจะไม่ย้ายบ่อย แต่ถ้าไม่ถูกจะย้ายบ่อย
ถูกคืออะไรครับราคาถูก
ถูกที่ถูกทางเหรอ
ไม่ใช่ถูกที่ถูกทาง
อ๋อ
ใช่ถ้าทำงานที่ใช่นะจะไม่ย้ายบ่อยจะอยู่ทนทานเลย ก็ต้อง
เหมาะกับการทำงานอะไร
เหมาะกับทางเกี่ยวกับการเงินจับเงินจับทอง
เดี๋ยวมาล้วงหินต่อมาล้วงคริสตัลต่อ
จับเงินต้องอยู่กับเงินกับทองดวงถึงจะขึ้นนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเขาเรียกอะไรฮะ ต่างประเทศ
อืม
การเดินทางการต่างประเทศหรือ ของที่แบบแปลกๆอ่ะ เหมาะคนเนี้ยถ้าถามเป็นถ้าพูดแล้วคนนี้เป็นเขาเรียกอะไรเลข8คือ pioneer ถ้าคำจำกัดความของเลข8เนี่ยต้องคำว่า pioneer
ครับ
pioneer เลยใช่เลย
อือฮึ
new arrival อ่ะคนเนี้ย
ครับ อือฮึ
จะมีความคิดที่แปลกใหม่แบบใหม่ใหม่ล้ำอ่ะแต่ใหม่ทางดีนะไม่ใช่ใหม่ไม่ดีมันจะมีบางเลขเหมือนกันใหม่แบบไม่ค่อยดี แบบแปลกไม่ค่อยดีมันมีแต่อันนี้แปลกดี
อ๋อ ครับ
สร้างสรรค์อยู่
ว้าว
แต่อย่าให้เขา เรียกอะไรอย่าให้เขาด่านะเขาอาจจะแบบปากจัด
อือฮึอือฮึอือฮึ
<laughs> เคยโดนยัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยระวังนิดนึง
อืม
โอเคแล้ววันนี้นะครับเราก็สนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้รวมถึงนะครับในสิ่งที่อาจารย์เนี่ยได้มาบอกประสบการณ์ต่างๆด้วย
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นแต่ผมคิดว่าศาสตร์แห่งการดูอัญมณีเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ
ครับ
แล้วมันก็เป็นการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งหนึ่งกับสิ่งหนึ่ง
อืม
แล้วบอกได้กับสิ่งที่ไม่ต้องพูดอะไร
ครับ
ก็สามารถบอกได้เลย
อือฮึ
ก็น่าสนใจดีแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์อย่างมากเลยอาจารย์นา
ครับผม
ขอบคุณค่
นะครับที่มา
ครับ
ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ร่วมพูด
ค่ะ
ครับ
คุยแล้วก็นำนะครับสิ่งของจากที่ไปในถ้ำรวมถึงประสบการณ์ต่างๆมานำเสนอด้วยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ของเราอย่างมากบ้านต้องจิต
อืม อือฮึ
ที่ให้พวกเราใช้รวมถึงโครงการเมโทรเวสต์ทาวน์นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจอดรถและสิ่งต่างๆด้วย
ครับ อือฮึ
วันนี้เวลาของเราหมดแล้วไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มแบบนี้อย่าลืมมาติดตามคำผีบอกช่องอ้าปากค้างพวกเราทั้ง3คนขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ